สวัสดีครับ ผมอาจารย์อนันต์วิชัยศรครับ จากคริสตจักรหนองเม็กบ้านเชียง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่พิเศษมาก ๆ ที่เรามีโอกาสได้อบรมหนึ่งนำสองในโอกาสนี้เป็นพิเศษมาก ๆ ครับ ที่ พวกเราก็มีความรู้สึกที่ตื่นเต้นที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่จะนำเอาคนอีสานของเรามารู้จักกับองค์พระเจ้าด้วยกัน เรารู้ว่าตัวเลขคนอีสานที่รับเชื่อพระเยซูนั้นเพียงหลักหมื่นเท่านั้นเอง แต่ว่าพวกเราจะช่วยกันที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นพยานเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างง่ายๆ โดยอาศัยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เพื่อจะนำผู้คนมาถึงความรอด เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับคริสตจักรไทย เห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่สำหรับภาคอีสานของเราเป็นพิเศษครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่จะมีส่วนด้วยกัน อาเมน